สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทนาวุฒิสันเทีย เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ วันนี้งานประชาสัมพันธ์และสารสนเทศสำนักงานชลประทานที่ 8 จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอาหารต้านโควิด -19 กันนะคะ แพทย์แผนไทยแนะนำอาหารที่ช่วยเพิ่มเสริมภูมิต้านทานของร่างกาย ช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยนายแพทย์มรุต จิระเศรษฐศิริ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก แนะนำผักผลไม้และสมุนไพร 3 กลุ่ม เพื่อเสริมภูมิต้านทานของร่างกาย ช่วยป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ได้แก่ กลุ่มเสริมภูมิคุ้มกัน กลุ่มที่มีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระสูง กลุ่มที่มีสารสำคัญที่มีศักยภาพในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 อาหารกลุ่มเสริมภูมิคุ้มกันได้แก่ผัก ผลไม้และยา จากสมุนไพรที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย ได้แก่พลูคาวหรือผักคาวตอง เห็ดต่างๆ ซึ่งมีสารสำคัญคือเบต้ากลูแคน เช่น เห็ดหอม เห็ดนางฟ้า เห็ดออรินจิ เห็ดหลินจือ ตรีผลา สมอไทย สมอพิเภก มะขามป้อม รับประทานในรูปแบบของน้ำต้มดื่ม อาหารที่มีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระสูง ผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น ดอกขี้เหล็ก ยอดมะยม ใบเหลียง ยอดสะเดา มะระขี้นก ฟักข้าว ผักเชียงดา คะน้า มะรุม ผักแพว มะขามป้อม อาหารที่มีสารสำคัญที่มีศักยภาพในการป้องกันการติดเชื้อไวรัส อาหารที่มีสารกลุ่มแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารเฟลโวนอยด์ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น ลูกหม่อน ผักผลไม้หลากสี นอกจากจะช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสแล้ว ยังช่วยเสริมการทำงานของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันด้วย อย่างไรก็ตามหลักสำคัญที่ควรปฏิบัติ คือการล้างมือบ่อยๆ ให้สะอาดอยู่เสมอ ใส่ใจ และต้องใส่แมส กินร้อน ช้อนตัวเอง และรักษาระยะห่าง Social Distancing งดการพบปะสังสรรค์และร่วมกิจกรรม หรือเดินทางไปในที่ที่มีคนเยอะ จะช่วยลดการแพร่ระบาด และลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ค่ะ และกลับมาพบกับสาระน่ารู้กับงานประชาสัมพันธ์และสารสนเทศได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ